แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟ้าฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวาย ไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไปด้วยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Unseen ASEAN และที่นี่นะครับถือเป็นไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรเลยครับผมเพราะที่นี่เป็นนิทรรศการหมุนเวียนที่จัดแสดงถึงการประยุกต์ใช้ผ้าครับและตอนนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับอาจารย์วศินทร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงที่นี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับ ที่นี่ที่เราอยู่นี่คือแผ่นผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรมีส่วนการจัดแสดงสองส่วน คือนิทรรศการที่เป็นนิทรรศการถาวร กับนิทรรศการที่มีการหมุนเวียน ห้องนิทรรศการอันนี้เนี่ยเป็นนิทรรศการหมุนเวียนที่นำเอาผ้าลวดลายผ้าต่างๆ ที่เป็นชาติพันธุ์ต่างๆ ในเขตภาคเหนือตอนล่าง ทั้งผ้าม้งผ้าไทยครั่งไทยทรงดำต่างๆ มาประยุกต์เข้าสู่การตัดเย็บสมัยใหม่ ซึ่งเรื่องราวของผ้าชาติพันธุ์เนี่ยในบริเวณภาคเหนือตอนล่างเองมีผ้าอันหนึ่งที่น่าสนใจคือผ้าม้งนะครับอย่างซึ่งกรณีของน้องโดมใส่เนี่ยก็คือการประยุกต์ผ้าม้งหรือของผมใส่เนี่ยเป็นการประยุกต์ผ้าม้งเข้ามาเป็นให้เข้ากับยุคสมัยใหม่เป็นสูตรเป็นลายต่างๆ
ครับผม
ตรงนี้มีความน่าสนใจว่าผ้าม้งเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศลาวนะครับหรือเรารู้จักกันในลาวที่สูงลาวเทิงนะครับอยู่บนเทือกเขา มีการทอผ้าปักผ้าใช้ในชีวิตประจำวันของผู้หญิง และก็เกิดสงครามกลางเมืองในประเทศลาวทำให้เกิดการอพยพโยกย้าย ชาวม้งเข้ามาในประเทศไทย โดยตามบริเวณชายแดน โดยบริเวณชายแดนที่ติดประเทศลาวก็เช่น จังหวัดพิษณุโลก ชาติการนครไทย เพชรบูรณ์ ตรงนี้เองจึงทำให้เกิดการนำว่าวิถีชีวิตประเพณีการปักลวดลายเสื้อผ้าต่างๆ ของม้งเข้ามา และหลังภายหลังจากการเข้ามาของกลุ่มชาวม้งเหล่านี้นะครับ รัฐบาลได้มีการพัฒนานำองค์ความรู้ต่างๆ มาประยุกต์ใช้เป็นลวดลายของการตัดเย็บเพื่อเข้าสู่โลกสมัยใหม่นะมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นภารกิจสำคัญในการที่จะนำพาบริการวิชาการและการวิจัยเชิงพาณิชย์ คือนำเอาลวดลายต่างๆของลายปักโบราณต่างๆ มาประยุกต์ใช้เป็นศิลปะในเรื่องของผ้าทอจนนำมาต่อยอดเป็นเรื่องของสินค้าทางวัฒนธรรม ในบริเวณห้องจัดแสดงตรงนี้เองได้นำเอาผ้าลวดลายต่างๆที่เป็นชาติพันธุ์มารวบรวมเรียบเรียงไว้และก็มีการพัฒนา product เป็นสินค้าในปัจจุบันเช่นกระเป๋าเสื้อผ้าตุ๊กตาและบางสินค้าไฮไลท์บางชิ้นเนี่ยฮะได้พัฒนาต่อยอดกับชุมชนจนกลายเป็นสินค้าที่ส่งออกประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าชาวต่างประเทศจำนวนมากอันนี้คือหนึ่งในภารกิจของมหาวิทยาลัยที่จะทำการศึกษาวิจัยอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาเข้าไปสู่การค้าแล้วทำให้เกิดรายได้แก่ประชาชนทั่วไปครับผม
โหฟังอาจารย์เล่ามาขนาดนี้อยากเห็นวัฒนธรรมของชาวม้งจริงๆแล้วครับผมสามารถไปดูได้ที่ไหนครับ
ครับวัฒนธรรมไทยม้งเนี่ยนะครับมีตั้งแต่เพชรบูรณ์ที่บ้านเข็กน้อยหรือจังหวัดพิษณุโลกเองก็มีนะครับที่บ้านชาตการซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยม้งที่ดั้งเดิม
โอ้โหฟังอาจารย์เล่ามาขนาดนี้อยากเห็นของจริงแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วศินทร์มากๆเลยครับผม
สวัสดีครับผม
ไปกันเลยครับคุณผู้ชม และตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านน้ำครับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกครับผมและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่งานวันสาธิตการปลูกข้าวพันธุ์กข59โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีมาเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านรองอธิบดีกรมการข้าวเพื่อเล่าถึงที่มาที่ไปของงานในครั้งนี้กันก่อนครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านรองอธิบดีกรมการข้าวท่านอลงกรณ์กรทองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะถามที่มาของโครงการนี้ครับ
โครงการนี้ที่มาก็คือหลังจากที่กรมการข้าวนะครับโดยศูนย์วิจัยพืชโดยศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกได้ผลิตข้าวสายพันธุ์ดีออกมา ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ที่มีคุณสมบัติขึ้นได้ดีในเขตภาคเหนือตอนล่างแล้วก็มีผลผลิตสูงคุณภาพของผลผลิต ไม่แตกต่างจากพันธุ์ข้าวหอมมะลิเลยแต่สามารถที่จะให้ผลผลิตสูงกว่าถึง 22% เราก็เลยมาปลูกเพื่อสาธิตวันนี้ก็เป็นการแสดงถึงว่าศักยภาพของพันธุ์เนี่ยดีอย่างไร แล้วก็เกษตรกรพร้อมรับอย่างไรเป็น กรณีหนึ่งซึ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่เกษตรกรในภูมิภาคนี้ได้ครับ
ครับแล้ววัตถุประสงค์หลักๆของการจัดโครงการนี้ครับผม
การจัดโครงการนี้ก็คือต้องการให้เกษตรกรสามารถมีข้าวพันธุ์ดีมาปลูกนะครับให้ข้าวผลผลิตสูงมีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการแล้วอีกหน่อยก็สามารถ ส่งไปขายนำเข้าสู่ตลาดได้
เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ
ใช่ครับ
แล้วภายในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างครับผม
ก็มีแปลงเนี่ยครับปลูกแปลงสาธิตให้เกษตรกรได้ดูโดยทำโดยเกษตรกรนะครับเพราะว่าเราว่าดีแล้วเกษตรกรต้องทำด้วยเพราะเกษตรกรทำแล้วว่าดีนั่นคือสิ่งที่เป้าหมายของการผลิตพันธุ์ใหม่ของกรมการข้าวครับ
สาธิต อย่างนี้ก็คือมีวิทยากรอะไรมาอธิบาย
มีครับเรามีท่านผู้อำนวยการศูนย์
อ๋อ
วิจัยข้าวพิษณุโลก
วันนี้ครับ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าว
มาคอยแนะนำนะครับ
แม่ฮ่องสอนท่านเป็นเจ้าของพันธุ์ท่านเป็นคนปรับปรุงพันธุ์นี้ขึ้นมาท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกท่านก็มาร่วมกันทำงานด้วยนะครับ
นี่ครับ แล้วทำไมท่านถึงเลือกพื้นที่ที่เป็นบริเวณชาวม้งอยู่อาศัยครับผม
เพราะเป็นพื้นที่ใช้คำว่าเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคง เราต้องการสนับสนุนให้เกษตรกรในกลุ่มนี้มี ข้าวพันธุ์ดีไว้ใช้เป็นความมั่นคงทางอาหารให้แก่ ชาวเขาเผ่าชาวชนเผ่าม้งนี้ด้วย
ต้องขอขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมการข้าวนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านอื่นนะครับผมขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวผมขอชมบริเวณรอบๆงานเก็บภาพบรรยากาศได้ไหมครับ
ยินดีครับ ได้ครับยินดีครับเชิญนะครับ
ได้ไหมครับ ครับผม คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณลุงเกษมครับผมสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งคุณลุงเกษมก็เป็นเจ้าของผืนนาสาธิตแห่งนี้นะครับผมอยากจะถามคุณลุงหน่อยครับทำไมคุณลุงถึงมอบผืนนาของคุณลุงเนี่ยมาเป็นแปลงเกษตรสาธิตให้กับชาวม้งครับผม
คือแปลงนี้จริงแล้วพันธุ์ข้าวนี้เป็นพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวเขาเอามาให้ปลูกตั้งแต่ปี 2554 เป็นพันธุ์ข้าวที่ทนต่อโรคแล้วได้ผลผลิตดีมากนะ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้พวกเราชาวม้ง
ครับ
ได้มีอาชีพในการทำมาหากินเพื่อตาม แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวง
ขอบคุณคุณลุงเกษมมากครับผม
ครับสวัสดี
สิ่งที่ ท่านทั้งหลายได้ดำเนินการมานี้ นับเป็นกุศลนับเป็นสิ่งที่ทำประโยชน์ ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ในวันนี้ ก็เป็นพิธี ที่ อาจจะเรียกว่า พิธีกินข้าวใหม่นะครับ
พี่ครับอันนี้เรียกว่านาอะไรครับ
นาข้าบันไดค่ะ
นาขั้นบันไดอะครับ
ค่ะ
อ๋อที่เขาปลูกตามไหล่เขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมแล้วปีหนึ่งเนี่ยปลูกกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะ
เก็บเกี่ยวครั้งเดียว
ค่ะ
อ๋อ แล้วเริ่มปลูกตอนเดือนไหนอะครับผม
กรกฎาค่ะ
กรกฎา
ค่ะ
เก็บเกี่ยวเดือน
ดูหน่อยเดือนนี้พฤศจิกานี่แหละค่ะ
โหอย่างนี้5 เดือนก็เก็บได้แล้วเหรอครับ
ค่ะ
ก็ครึ่งปีแล้วข้าวพันธุ์นี้พิเศษกว่าพันธุ์อื่นยังไงครับ
มันทนแล้งค่ะ
ทนแล้ง
ค่ะ
ใช้น้ำน้อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรแล้วเนี่ยครับมีอาชีพอื่นที่ทำอยู่อีกไหมครับ
มีค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก่อน
ทอผ้าแล้วก็เย็บผ้าค่ะ
เป็นชาวนา
ทอผ้าเย็บผ้า
ปักผ้า เป็นปักของลายชาวเขาค่ะ
อ๋อเสื้อที่ใส่อยู่อันนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นลายเฉพาะเลยครับแล้วลายเสื้อของผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันไหมครับ
ลายผ้าปากนี่เหมือนกันก็ได้แต่ว่าแตกต่างตรงที่ทรงเสื้อค่ะ
อ๋อแต่ลายสีเหมือนกันลายเดียวกัน
ได้ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เขาใส่ในงานพิธีหรือว่าใส่ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ
มันส่วนใหญ่จะใส่ในงานพิธีค่ะ
เสื้อ จะมากกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีชื่อเรียกเฉพาะไหมครับเสื้อชุดของชาวเผ่า
มีครับ
มี
เรียกว่า
อย่างงี้มีชุดเพราะว่า
ชื่อเรียก
เสื้อสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะเสื้อสั้น
เสื้อเสื้อสั้นอ๋อ
ครับ ครับ
แล้วของเสื้อผู้หญิงอะครับชื่อเดียวกัน
ไม่ใช่ครับคนละชื่อ
เรียกว่า
อันนี้เขาจะเรียกว่าแบบทรงของผู้หญิงแล้วก็อันนี้ของแบบทรงของผู้ชาย
อืม
อ๋อไม่มีชื่อเฉพาะ
ผู้ชาย ก็มีสองอย่างมียาวกับมีสั้นนะครับ
ค่ะไม่มี
อ๋อมียาวแบบสั้น
ครับ
มีก็มีแบบเสื้อเชิ้ต
อ๋ออย่างที่เห็นถ้าดูจริงๆจะเป็นครึ่งตัวบน
ครับครับครึ่งตัว
ตัวค่ะ
เหนือสะดือขึ้นไป
ครับครับ
ค่ะ
ถ้ายาวนี่ก็จะยาวเสมอเสมอเอวครับ
อืม
ตัวที่ของผู้ชายตัวที่ยาวมันจะเป็นเสื้อคอเชิ้ต
ครับ คลุมยาวเลย
อ๋อ
ครับ
อย่างกางเกงก็เหมือนกันเป็นเฉพาะลายเฉพาะของเผ่าแล้วอย่างเหรียญที่ห้อยนี้มีความหมายไหมครับผม
มีครับเพื่อประดับให้มันสวยขึ้น
ให้ความสวยงาม
ให้ความสวยงามเกี่ยวกับเสื้อ
อ๋อ
และตัวบุคคลนะครับ
เหรียญทำจากอะไรอะครับ เป็นของชนเผ่าเองเลยไหม
มีเหรียญก็มีครับเหรียญก็มีสองอย่าง <coughs> มีทั้งเหรียญแท้แล้วก็เหรียญปลอมครับ
เหรียญปลอม
ถ้าเหรียญแท้นี่ก็จะงามนานกว่าก็จะเป็นเงา
อ๋อไม่ดำ
ไม่ดำครับ
อืม
ครับถ้า
แล้วลายของเหรียญนี่คือมีความหมายไหมครับ
มันก็มีอยู่ครับเป็นเหรียญของประเทศนอก
ซึ่งก็จะใช้อย่างนี้กันทุกคน
ใช่ครับแทบจะทุกคนถ้าว่าหน้าที่เป็นปีใหม่หรือว่าหน้ามีงานก็จะใส่อย่างนี้ครับ
อ๋อครับแล้วคือหามาจากไหนครับเหรียญพวกนี้
เหรียญนี้มีคนมาขายครับ
มีคนมาขายแล้วก็ซื้อมาเป็นเครื่องประดับ
ครับมา ใช่ครับ
แล้วลายตรงกางเกงอะครับมีความหมายไหมครับ
มีครับเพราะว่าเป็นลายแบบว่าคล้ายๆเป็นผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยไหมแต่ก่อนนะ
หมายความว่า อ๋อเหมือนคนไทยที่มีลายผ้าขาวม้าแต่ชาวมงก็
ใช่ครับใช้ปกปิดส่วนข้างหน้าให้มันงามดูงามครับ
อืม เหมือนทำให้กางเกงดูสวยงามขึ้น
ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมีหลายๆลายใช่ไหมครับ
หลายๆลายครับ
อ๋อแต่นี้คือลายเฉพาะ
แบบเหลี่ยมก็มีแบบเหลี่ยมก็มีแบบตรงก็มีครับครับ
นี้เป็นลายเฉพาะของชนเผ่าเองหรือเปล่า
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วนี้ทอกันเอง
ปักด้วยมือของตัวเองครับ
ปากด้วยมือ
ปักด้วยมือ
ครับ
และอย่างของผู้หญิงก็เหมือนกัน
ใช่ครับเช่นกัน
ก็จะเป็นลายเฉพาะของผู้หญิง
ครับครับ
ค่ะ
อ๋อซึ่งถ้าใครใส่ลายนี้ก็จะรู้เลยเป็นผู้หญิงผู้ชายแยกกัน
มันก็แน่นอนไม่ได้ครับแน่นอนไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้นะ
ผู้หญิงมันต้องใส่แบบนี้แล้วก็ผู้ชายมันต้องใส่แบบนี้
ครับครับ
อ๋อทรง
ครับถ้าเป็นยาวอย่างนี้ก็คือของผู้หญิงเลย
คนละทรงกันด้วยครับของผู้หญิงจะเป็นสี่เหลี่ยมลงมา
ครับครับคนละทรง ครับสี่เหลี่ยมยาวยาวกว่าของผู้ชาย
ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นของผู้ชายจะเป็นสาม
จะสั้นนะครับ
สั้นแล้วก็เป็นแหลมแหลมลงมา
ครับแม้เสมอก็มีแต่มันจะสั้นกว่า
เสมอก็มี อ๋อแต่สั้นกว่า
สั้นกว่า
แล้วสำหรับคนที่แต่งงานแล้วกับยังไม่แต่งงานใส่เสื้อเหมือนกันไหมครับ
ก็เหมือนกันอยู่เหมือนกันใส่ทั่วไปได้แต่เป็นคนที่แต่งงานแล้วไม่ได้แต่งก็จะเป็นโสดก็แล้วแต่ก็สามารถใส่ได้ครับใส่ได้
เหมือนกัน ใส่เหมือนกัน ไม่รู้มองไม่ออก
มองไม่ออกครับ
มองไม่ออกถ้าไม่พกลูกมาด้วย
ครับ
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน
ครับขอบคุณคุณพี่ทั้งสองคนมากครับผมขอบคุณครับผม
ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟ้าฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความ
คุณผู้ชมครับและวันนี้ผมก็ได้ความรู้มากมายจากงานสาธิตการปลูกข้าวพันธุ์กข59ที่บ้านน้ำคับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวม้งที่นี่ครับ
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟ้าฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวายไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไป ด้วยกัน